ด่วนรัฐแจ้งข่าว ประชาชนทั่วประเทศ เรื่องนี้สำคัญมากเกี่ยวข้องกับทุกคน ดูด่วนไม่ดูระวังเสียใจภายหลัง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาของข่าวนี้จากเพจ Facebook Anti-Fake News Center ด้วยนะคะ แชร์ไปเตือนภัยคนใกล้ตัว อย่าเชื่อสายจากมิจฉาชีพ เจ้าหน้าที่จากธนาคารกรุงไทย โทรติดต่อหาประชาชนบังคับปิดบัญชี หากได้รับสายโทรศัพท์ที่อ้างว่า มาจากเจ้าหน้าที่ธนาคารกรุงไทย ติดต่อข่มขู่บังคับปิดบัญชี โปรดอย่าหลงเชื่อ เพราะธนาคารกรุงไทย ไม่มีนโยบายติดต่อลูกค้าผ่านทางโทรศัพท์ และหมายเลขที่ปรากฏก็ไม่ใช่หมายเลขโทรศัพท์ของธนาคารกรุงไทย หากประชาชนได้รับสายที่มีการแอบอ้างในลักษณะดังกล่าว โปรดอย่าหลงเชื่อ และหากไม่แน่ใจ สามารถติดต่อสอบถามธนาคารได้ที่ กรุงไทย Contact Center โทร 02 111 1111 AFNC ยืนยันไม่ใช่เบอร์ของธนาคารกรุงไทย ตรวจสอบข้อมูลโดยธนาคารกรุงไทยกระทรวงการคลัง